ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe หรือติดตาม และกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับผม ฝากเพจ Facebook เข้าไปกดไลค์กันด้วย โอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะดูคลิปย้อนหลังกดตรง Channel ChickenBrain ด้านล่างคลิปนี้เลย กดเลยกดเลยกดเลย
โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมตอนนี้ก็อยู่กับผม ChickenBrain นะผมวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง ตัดผมนะผมที่ผมตัดผมตัดทำไมนะ บอกไว้เลยว่า จริงๆไว้ผมยาวมันก็ เหมือนจะดูเท่นะเว้ย แต่ในการใช้ชีวิตแล้วก็ ในการดูแลมันอ่ะค่อนข้างที่จะยากนะเพื่อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยอ่ะคือ พอเราดูแลมันไม่ค่อยดีใช่ไหมมันก็จะเกิดแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะหนังหัวมันเป็นหนังหัวออกมาหนังหัวลอกออกมานะผมแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วเว้ยเพราะว่าหัวมันแบบเหมือนได้ระบายแบบมันไม่มีผมมาปิดบังอะไรเงี้ยมันไม่อับคือเอาง่ายๆว่าผมไม่ค่อยชอบดูแลผมเท่าไหร่อะผมขี้เกียจอะสระผมก็จะนับวัน3วันนะ3วันสระทีหนึ่งสระวันสระครั้งหนึ่งนะผมแล้วก็เวลาสระเสร็จปุ๊บอะผมไม่ค่อยแบบทำให้มันแห้งสนิทอะแล้วก็ มาแบบใส่หูฟังแบบใส่หูฟังเล่นเกมเลยอะมันจะเป็นแบบทรงแบบนี้ คือเนี่ยเห็นว่ามันยังมีรอยอยู่เลยเห็นไหมที่ผมใส่หูฟังเห็นไหม นั่นแหละมันเป็นรอยสมมุติว่าเราใส่ใช่ป่ะแล้วมันก็จะเป็นแบบเนี้ยใส่มันเนี้ยแล้วมันก็จะแบบอับชื้นตรงเนี้ย อับชื้นตรงแบบเป็นรอยหูฟังตรงเนี้ย แล้วมันก็พอมันแห้งไปแล้วมันก็ชื้นด้วยใช่ไหมหนังหัวมันก็จะลอกเว้ยแล้วมันก็จะคันนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะผมมันก็ทำให้ผมรำคาญเว้ย แต่ตัดสินใจอยู่นานอยู่เหมือนกันนะผมไว้มาประมาณเกือบปีได้นะ9 เดือนมั้ง9 เดือนหรือ10 เดือนเนี่ยแหละ บอกไว้เลยว่าไว้นานมากไม่รู้ว่า9 เดือนหรือ10 เดือนหรือว่าปีหนึ่งนะยาวถึงเนี้ยยาวถึงศอกเนี่ย ผมมีคลิปด้วยเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะผมตั้งแต่ออกจากบ้าน <laughs> แล้วก็ไป ร้านนะตั้งแต่เปิดประตูเข้าร้านไปแล้วก็รอช่างมาตัดนะผมแล้วก็ตัดผมออกไปนะผมยาวขนาดนี้แบบยาวเท่าศอกเนี่ยยาวเท่าศอกเลย แบบยาวมากจริง ผมไม่แน่ใจว่าคนไว้ผมยาวจริงๆอ่ะปีหนึ่งมันจะยาวเท่าไหร่แต่ของผมยาวมากยาวจริงอันเนี้ยคือ ไม่รู้ว่าผมดูแลดีหรือไม่ดีนะแต่ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยดูแลมันเว้ยคือสระ3วันครั้งหนึ่งเกิดว่าไม่ค่อยคันมากก็ไม่สระหนังหัวลอกเยอะมากนะผมเวลาคันๆน่ะหนังหัวมันจะลอกใช่ไหมผมก็จะใช้หวีเอาหวีหวีหวีเว้ยแล้วก็แบบเหมือนเราซ่อนอะไรไว้สักอย่างซ่อนแบบปิดบังความเลวร้ายของตัวเองก็คือแบบหวีไม่ให้แบบรังแคมันโผล่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการแบบไอ้เหี้ยพอคิดในใจเว้ยมึงจะสกปรกไปไหนเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วก็เลยผมก็เลยตัดสินใจเว้ยไปโกนแม่งเลยเบอร์ 1นะผมคือเบอร์ 1คือตัดสกินเฮดแล้วก็กันหน้ามาเลยนะจริงๆมันจะขาวกว่านี้เพื่อนแต่อันเนี้ยมันหลายวันละ10 กว่าวันได้ละนะผมมันก็เลยดำขึ้นเรื่อยแล้วก็โคตรโล่งสบายมากนะผมแบบ กูไม่ต้องแบบมานั่งกังวลว่าแบบออกไปข้างนอกแล้วแบบรังแคมันจะไอหนังหัวมันจะขึ้นมาไหมแล้วก็แบบมันจะเป็นขาวขาวขุยขุยไหมจะสะบัดขุยใส่หน้าคุณหรือเปล่า เนี่ยไม่ต้องกังวลอะไรนะผมคือตอนนี้แบบชิลมากนะผม นะที่เห็นเป็นขาวๆนี่ไม่ใช่รังแคนะรังแคผมหายไปหมดแล้วนะอันนี้คือไอ้ขาวๆนี่คือผมงอกนะผม หลายคนถามว่าตัดทำไมเสียดายนะผมแล้วก็ เพื่อนก็ถามว่าโอ้โหไอ้ไก่มันไม่เป็นไก่ซามูไรแล้วว่าแม่งโกนโล้นเลยทีเดียว <laughs> หัวโล้นเลยทีเดียวนะผมนะ นะผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูนะผมว่าตอนที่ผมยังไม่ตัดเป็นยังไงนะผมแล้วก็ให้ดูว่าตัดออกมาแล้วมันจะยาวเท่าศอกผมจริงหรือเปล่านะโอเค ยาวมากนะผม ผมยาวแบบยาว ยาวแบบแต่ผมไว้ข้างบนอย่างเดียวไง เห็นไหมไม่ได้ตัดมานานมาก เดี๋ยววันนี้เราจะไปตัด
เอาอะไรดีวันนี้
ผมไว้มาเกือบปีเหมือนกันนะ
แล้วมันมีตั้งแต่กี่โมง ตอนเช้าค่ะ ตอน
ก็ได้ไขข้อสงสัยแล้วนะผมว่าผมตัดผมทำไมนะผมนั่นก็คือรำคาญนั่นเองแล้วก็ขี้เกียจดูแลมันอะแล้วมันก็แบบเหมือนเราเป็นโรคอะไรสักอย่างมันมีแบบ มีหนังหัวลอกอะไรเงี้ยนะผมเพราะผมไม่ได้ดูแลมันมากไม่ได้ใส่ใจมันเยอะไง คนที่ใส่ใจอะไรเงี้ยผมเขาก็จะสวยไงอย่างแบบผู้หญิงอะไรเงี้ย หรือว่าผู้ชายที่แบบว่าสายเซอร์หน่อยอ่ะ เขาก็จะแบบเท่ๆนิดนึงนะแต่ผมขี้เกียจไง นะผมถ้าเกิดว่าอยากไว้ใหม่เดี๋ยวค่อยไว้อีกทีหนึ่งนะผมโอเคขอจบคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้เลยนะผมนะก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้ง
Okay.
Facebook และ YouTube ของ ChickenBrain นะผมถ้าใครอยากดู stream นะผมไลฟ์สดเล่นเกมนะก็ฝากไปติดตาม ChickenBrain V2 นะผมนะโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม